รู้ไหมครับว่า Watt Link ในตัว เอเวอเรสต์นะครับผมทำงานยังไง มีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ
นี่คือเจ้าตัว Watt Lank นะครับผม มันจะอยู่ที่เพลาขับแบบนี้นะผมสองตัว อีกมือนึงจะจับกับตัวเพลาขับนะผมแล้วก็ลากยาวไปครับผม แล้วก็อีกตัวนึงจะจับกับตัวแชสซีรถนะครับผมเพื่อให้เจ้าทั้งสองตัวนี้ครับผมยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น ยึดเกาะยังไงนะผม เวลาที่เราเข้าโค้งใช่ไหมครับจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งลอยออกจากถนนตัว Watt Link เนี่ยครับผมก็จะทำให้ ตัวรถนั้นยึดติดกับถนนมากขึ้น สมมุติว่าเราเข้าโค้งฝั่งขวานะครับ ตัว Watt Link ตัวนี้ครับผมก็จะดึง ให้ตัวแชสซีนะผมติดกับช่วงถนนได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมก็จะทำให้ตัวรถเกาะกับถนน หรือว่าเราเข้าโค้งด้วยฝั่งฝั่งซ้ายนะครับ เจ้าตัวนี้ที่ดึงกับตัวเพลาขับนะผมก็จะดึงให้ฝั่งซ้ายลงติดกับพื้นนะผมเพื่อให้ยึดติดถนนได้มากขึ้นนะ
และนี่ก็คือเจ้าตัว Watt Link คร่าวๆนะครับผมสำหรับใครนะผมที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ